สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ก็ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่รักนะครับอันนี้ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะฮะผมก็มีข่าวมาบอก คือช่อง YouTube ที่ผมตั้งใจทำเพื่อ ให้ความรู้เกี่ยวกับประกันภัยนะทุกประเภททุกชนิด ที่ผ่านมาเนี่ย มีรายได้เข้ามาครั้งแรกนะฮะก็108เหรียญ ก็หักภาษีอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็อยู่ประมาณ 2,700 กว่าบาทนะครับอันนี้ก็ขอ อุทิศ บริจาคนะครับให้กับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะฮะที่ได้ ให้วิชาความรู้ต่างๆให้กับผมนะครับแล้วก็ผมก็ได้มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง นะฮะอันนี้ผมก็ได้บริจาคให้กับทางโรงพยาบาลตรัง เป็นจำนวนเงิน 3,500 บาทนะครับโดยส่วนตัวได้สมทบทุนเพิ่มเข้าไปอีกนะอันนี้ก็บอกข่าวแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามกันแล้วก็ได้กดไลค์กดแชร์นะ เอาละครับวันนี้คลิปนี้เนี่ย ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าทำขวัญค่าตกใจนะที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับแต่บริษัทประกันภัยเนี่ยไม่รู้จักนะ ทีนี้ไอ้ค่าทำขวัญค่าตกใจเนี่ย มันเรียกได้ไหม นะแล้วก็ควรจะเรียกเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเป็นขั้นเป็นตอนนะครับจะได้เข้าใจกันนะส่วนในแง่ของกฎหมายเนี่ย การเรียกค่าทำขวัญหรือค่าตกใจเมื่อเกิดอุบัติเหตุเราจะเรียกได้ยังไงและเรียกเท่าไหร่ดีอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เราจะเรียกค่าเสียหายอะไรก็เรียกไปครับส่วนคู่กรณีเนี่ย จะจ่ายหรือไม่จ่ายหรือคุยกันรู้เรื่องหรือไม่ ก็จบกันที่การเจรจา ทีนี้ถ้าหากว่าคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ไอ้ข้อเสียหายอย่างเงี้ย ก็จะต้องส่งเรื่อง ขึ้นฟ้องสู่ศาลนะครับก็คือต้องฟ้องร้องกันนะครับแล้ว ให้ศาลท่านพิจารณาตัดสินนะครับว่าจะจ่ายเท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับค่าทำขวัญและค่าตกใจเนี่ย ก็จะเรียกรวมในค่าเสียหาย ถ้าเราเรียกเป็นค่าทำขวัญหรือค่าตกใจนะครับประกันก็จะไม่จ่ายฮะแต่ประกันก็จะ ให้ ผู้ขับขี่นะฮะหรือ คนที่ชนเนี่ยนะครับเป็นคนจ่ายแทนเพราะว่า ในทางสินไหมเนี่ย ไอ้ค่าทำขวัญค่าตกใจเนี่ยมันไม่มีครับ ค่าทำขวัญเนี่ยมันก็เกิดจากค่าตกใจนะครับทีนี้ถ้าจะให้จ่ายเป็นตัวเงินได้เนี่ยมันก็ ให้แบ่งเป็น5ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของ ค่าอนามัยหรือค่ารักษาพยาบาล อันนี้ สามารถที่จะเรียกร้องได้นะครับ อันที่2นะครับเป็นเรื่องของค่าชดเชยต่างๆนะเช่นเรามีงานทำแล้วเราบาดเจ็บเราไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องของค่าชดเชย ตรงนี้ แม้กระทั่งรถที่มีเฉพาะพรบก็สามารถเรียกในส่วนของค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายได้ ได้อยู่นะ อันที่3นะครับเป็นเรื่องของค่าขาดประโยชน์ นะเช่นค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์ระหว่างซ่อมเดี๋ยวลองไปดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะครับเช่นเราไม่มีรถ ใช้เนี่ยเราก็จะต้องมีค่าใช้จ่าย อะไรบ้างนะครับอันที่4นะครับเป็นเรื่องของค่าเสียโอกาสเช่นถ้าหากว่าเราไม่บาดเจ็บเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสในการทำงานนะทีนี้พอเราบาดเจ็บปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำงานแบบนี้เป็นเรื่องของค่าเสียโอกาสนะครับ เรื่องที่5นะครับเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือค่าเสียหายนะครับ เช่น เราจะมีค่าใช้จ่ายรายวันเท่าไหร่ในระหว่างที่เราไม่ได้ทำงานหรือค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ให้รวมทั้งค่าใช้จ่ายในอนาคตด้วยครับ ก็ลองคิดดูแล้วก็ ออกมาเรียกร้องกับทางบริษัทประกันนะครับ ทีนี้จากคำถามที่ว่าจะเรียกเท่าไหร่ดี ก็ต้องดูครับว่า อันไหนที่คุ้มค่าที่สุดนะครับเรียกให้ครบ แล้วก็เอาข้อเท็จจริงไปคุยกัน นะทางบริษัทประกันก็จะจ่ายมา อันนี้เป็นเรื่องของ ค่าทำขวัญค่าตกใจนะฮะ ผมจึงสรุปแยกออกเป็น5หัวข้อใหญ่ๆนะครับก็จะมีเรื่องของค่าพลานามัยหรือค่ารักษาพยาบาลนี่แหละครับ และอันที่2นะครับเป็นเรื่องของค่าชดเชยรายได้นะฮะอันนี้ เฉพาะรถที่มีพรบอย่างเดียวก็สามารถที่จะเบิก2หัวข้อนี้ได้แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าใช้ ค่ารักษาพยาบาล จนครบ 80,000 แล้วเนี่ยค่าชดเชยเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะเบิกกับทางพรบได้จะต้องไปเบิกกับประกันภาคสมัครใจแต่ถ้าหากว่ารถคันนี้มีเฉพาะพรบอย่างเดียว ก็เรียกร้องอะไรต่อน่าจะไม่ได้แล้วนะครับ เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องของค่าขาดประโยชน์ นะฮะเช่นค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์ระหว่างซ่อมแบบนี้นะครับก็สามารถที่เรียกกับประกันภาคสมัครใจได้ เรื่องที่4เป็นเรื่องของค่าเสียโอกาสนะฮะ เรื่องที่5เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่ระหว่างบาดเจ็บ นะครับอันนี้ เรื่องส่วนที่3 4และ5เนี่ย จะต้องเรียกกับภาคสมัครใจนะครับเพราะว่าพรบเนี่ยไม่สามารถจะจ่ายให้ได้ตรงนี้นะครับ ครับก็หวังว่าท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านจะเข้าใจในเรื่องของ ค่าทำขวัญและค่าตกใจนะครับว่าทำไม บริษัทประกันถึงไม่มี ถึงไม่จ่ายนะ ก็ให้เรียกร้องเป็น5เรื่องหลักๆที่ดังที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ ครับช่วงนี้เป็นช่วงของท้ายคลิปแล้วนะครับกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆสวัสดีครับ